ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ ทนายวิเศษสุล่า ทนายความจังหวัดสกลนครเนาะ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ครับ วันจันทร์โดยปกติ ในส่วนใหญ่ก็ทนายถ้ามีคดีนะ มีนัดศาลก็จะไปศาลวันจันทร์ซะส่วนใหญ่ วันจันทร์ ศาลก็โดยปกติศาลจะนัด นัดไกล่เกลี่ย นัดสืบพยาน ไต่สวน มรดกอะไร ไต่สวนมูลฟ้องประมาณนี้ครับ ในวันจันทร์จะเป็นนัดแรกซะส่วนใหญ่ ถ้าเป็นวันสืบพยานปกติก็จะเป็นอังคารพุธพฤหัสศุกร์นะ ศาลก็จะนัดอีกรอบหนึ่ง แต่บางคดีที่เป็นคดี พิเศษก็อาจจะมีการสืบพยานในวันจันทร์ได้ เช่นคดีผู้บริโภคเนาะ ในส่วนของ การเช่าซื้อบัตรเครดิต การกู้เงินอย่างเงี้ยจากสถาบันการเงินพวกนี้ครับ ก็จะเป็นคดีผู้บริโภค ในส่วนของ สิทธิ์ของจำเลยนะ สิทธิ์ของผู้ถูกฟ้องคดีในคดีผู้บริโภคนะครับ นัดแรกเนี่ยคือศาลจะนัดไกล่เกลี่ยให้การและสืบพยานเนาะ ก็สามนัดพร้อมกันในวันเดียว ก็ถ้าเกิดใครพร้อม ก็สามารถที่จะ เอาคำให้การไปยื่นได้ในวันในวันนี้เลยอ่าในวันนัดเลยก็ได้ แล้วก็สืบพยานไปเลยก็ได้ แต่ถ้าใครไม่พร้อม อ่าอันนี้อยากจะต่อสู้คดี อยากจะปรึกษาทนายก่อน ก็ สามารถที่จะขอศาลเลื่อนได้ แต่ส่วนว่าศาลจะให้เลื่อนไม่เลื่อนก็เป็นดุลพินิจนะครับ ดุลพินิจของศาลนะ ดุลพินิจของท่าน แต่ส่วนใหญ่ท่านก็จะให้โอกาสจำเลยอยู่ ได้ออกไปปรึกษาทนายความ ได้ออกปรึกษาผู้รู้ เตรียมพยานหลักฐานในการต่อสู้คดีอยู่ อันนี้ก็ถ้าใครถูกฟ้องเป็นจำเลย ในส่วนของคดีผู้บริโภคนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นวันจันทร์ ก็อยากให้ ทุกท่านทุกคนนะ ไปศาลนะ แต่ถ้าท่านไม่ไป ท่านไม่ไป ท่านจะมอบหมายให้ทนายความ จะ แต่งตั้งทนายความไปดำเนินการแทนก็ได้ การดำเนินการของทนายความก็จะมีอยู่สองรูปแบบก็คือ ในกรณีที่ท่านประสงค์ที่จะไกล่เกลี่ย ขอผ่อนชำระอะไรพวกนี้ก็ให้ทนายไปต่อรองเงื่อนไขได้ครับผม ก็ไกล่เกลี่ยแล้วทำสัญญาประนีประนอมยอมความแทนท่านได้ โดยที่ท่านไม่ต้องเสียเวลาไปเองนะ อันนี้ก็ฝากนิดนึง ในส่วนของวิธีที่สองก็คือมอบหมายให้ทนายความ ไปดูคำฟ้องคำให้การไปดูพยานหลักฐานว่าสามารถที่จะต่อสู้ได้ไหม ถ้าต่อสู้ได้ก็มอบหมายให้ทนายดำเนินการต่อสู้ได้ครับผม ในส่วนของการต่อสู้มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบ คดีเช่าซื้อก็จะมีการยื่นคำให้การ การถามค้าน แล้วก็การทำสืบพยานบางส่วน ถ้าถ้ามีความจำเป็นนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็ ทนายความก็จะยื่นคำให้การ แล้วก็ใช้วิธีการถามค้านเอา เพราะว่าในส่วนของเอกสารค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีเอกสารอะไรบ้างเนาะคดีคดีเช่าซื้อ แต่ถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับการกู้ยืมเงิน พวกนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว การต่อสู้คดีก็ขอบเขตของการต่อสู้ก็อาจจะน้อยลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องอายุความเรื่องการไม่ได้รับเงินพวกนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยสถาบันการเงินโดยส่วนใหญ่เขาจะโอนเงินเข้าบัญชีอันนี้การต่อสู้ว่าไม่ได้รับเงินก็ค่อนข้างยากแต่การต่อสู้ว่าคดีขาดอายุความก็ต้องมาดูเงื่อนไขของของการชำระว่าชำระอย่างไรแล้วก็มีเงื่อนไขข้อกฎหมายอย่างไรเนาะอันนี้ถ้าจริงๆก็ทนายความก็ อยากให้ปรึกษาทนายก่อนที่จะไปศาล บางบางสำนักงานอาจจะมีให้คำปรึกษาเบื้องต้นได้แต่ถ้าบางสำนักงานก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย ท่านท่านไม่ต้องไปกังวลค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้มากมายอะไรครับก็เข้าไปขอคำปรึกษาเพราะว่ากว่าเขาจะเป็นทนายความได้ก็ค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายอยู่ก็ต้องเห็นอกเห็นใจกันเนาะ เห็นใจคนที่มีอรรถคดีเห็นใจคนที่เป็นทนายความด้วยกันด้วยว่าเขาทำงานเขาต้องมีค่าตอบแทนนิดนึงไว้ว่าจะมากหรือน้อยนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับท่านใดมีคดีนะวันจันทร์วันนี้วันจันทร์นะวันจันทร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ก็ให้อยากให้ไปศาล แล้วก็อยากให้ไปถึงก่อนเก้าโมงแล้วก็ไปบอกหน้าบัลลังก์เจ้าที่หน้าบัลลังก์ว่าเรามาแล้วนะไม่ใช่ไปแล้วมานั่งรออยู่ข้างนอกอันนี้อาจจะเสียหายได้ครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ